ยัง
ยังยังคืออะไรครับ
ยังไม่บอก
ยังไม่พร้อมแต่คุณครูนับสามแล้วนะ นับสามครั้งที่สองแล้ว ถ้าไปตอนนี้คุณครูจะไปยืนเป็นเพื่อน แต่ถ้าหลังจากนี้ห้านาทีศินัทไปยืนคนเดียวเอาแบบไหน
ไปครับ
จะไปเลยเหรอครับ ถ้าไปเลยตอนนี้ครูแปมไปยืนเป็นเพื่อน ยืนใกล้ๆเป็นเพื่อนรอศินัทนับหนึ่งถึงร้อย แต่ถ้าแต่ถ้าหลังจากนี้ศินัทยังไม่ตัดสินใจว่าจะไปไปทีหลังศินัทไปคนเดียวเอาแบบไหนดี
อืมไปก่อน
ไปก่อนไปกับครูแปมนะอ่ะเชิญเลยครับ
เรียนปะเนี่ย ไม่
ใส่ไปเลยเดินไปเลย นี่ใส่ใส่รองเท้าไปสิ คู่นี้ก็ได้คู่สีขาวนี้ก็ได้ นี่ไงครับคู่ใหญ่อะลูกใส่ไปเลย
หนูคนเดียว
อ่ะไปนู่นเลยขอบ ขอบปูนนั้นเลยใกล้ๆเลยพี่งูเขาจะได้ได้ยิน ทีเนี้ยไม่ว่าจะนับเบานับดังตรงเนี้ยแหละลูก ไม่ว่าจะนับดังหรือนับเบาเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่ามีเด็กไม่ตั้งใจทำงาน ออกมาถูกทำโทษละ นะครับกอดอก
งูอะไรอ่ะ
งูหลามมาสิที่มันกินเด็กอ่ะกอดอก นับเลยหันหน้านู่นเข้าป่าไปหาพี่งูนู่นพี่งูรออยู่ใต้ต้นต้นกล้วยตรงนู้นนู่น อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่เห็นได้ยินเลยชินัทนับอะไร นับดังๆหน่อย
หนึ่งสองสาม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบสามสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าเก้าหนึ่งร้อย
บอกบอกพี่งูดิว่าชินัทอยากมาอีกรอบนึงไหม
ไม่อยากอ่ะ
ถ้าชินัทอยากมาอีกรอบนึงชินัทนู่นไปยืนตรงนู้นเลยนะ ตรงต้นกล้วยใกล้บ้านพี่งูเลย
อื ม
บอกพี่งูครับหนูจะไม่ตั้งใจเรียนอีกครั้งนึงเพราะว่าหนูอยากยืนใกล้พี่งูครับ ใช่เปล่า งั้นต้องงั้นต้องบอกพี่งูว่าไง
อืม ตั้งใจเรียน
อ่ะบอกตะโกนบอกพี่งูไปพี่งูเขาจะได้ไม่ออกมาวิหัวออกมาแล้ว
มาจะตั้งใจเรียนครับพี่งู
ถ้าถ้าหนูไม่ตั้งใจเรียนหนูจะเดินไปไหน
ต้อง เออต้องใกล้ๆบ้านพี่งูครับ
แล้วพี่งูก็กินหนูไปเลยนะ ดีไหม ไปไปก่อนเลยแล้วกัน ไปก่อนนะตั้งใจเชิญกลับไปคราวนี้ศิร์ณัฐไม่ตั้งใจไปใกล้บ้านพี่งูเลยนะครับ เชิญเลยครับไปเลยรีบเลย